สวัสดีครับพี่น้องในพระคริสต์ทุกท่าน หมายสำคัญครั้งแรกและการชำระพระวิหารของพระเยซูซึ่งอยู่ในพระกิตติคุณยอห์นบทที่ 2 จะพาพี่น้องไปพบความจริงอันล้ำค่า เรามาศึกษาด้วยกันเลยครับ ขอเชิญร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงมีสิทธิอำนาจสูงสุด ขอบคุณพระองค์ที่ทรงเลือกสรรข้าพระองค์ทั้งหลายให้มารับชีวิตใหม่ในพระเยซูผู้ประทานชีวิตแท้และชีวิตนิรันดร์ ขอพระองค์ทรงสำแดงให้ข้าพระองค์ทั้งหลายได้เข้าใจอย่างลึกซึ้งถึงสิทธิอำนาจของพระเยซูผ่านทางบทเรียนวันนี้ กราบทูลทุกสิ่งในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน เมื่อผมได้ดูการ์ตูนเรื่องโดราเอมอนตอนที่ผมยังเป็นเด็ก ผมก็ใฝ่ฝันอยากจะมีโดราเอมอนเป็นเพื่อนคู่คิด เพราะโดราเอมอนมีของวิเศษมากมาย ซึ่งสามารถเปลี่ยนแปลงสถานการณ์และช่วยเหลือผมได้ ขอบคุณพระเจ้าที่ทรงอวยพรผมมากกว่านั้นจนเกินคำบรรยายสำหรับการได้มารู้จักกับพระเยซูและมีพระองค์ทรงอยู่ในชีวิตของผม เพราะพระเยซูทรงมีสิทธิอำนาจอันไร้ขีดจำกัดในการเปลี่ยนแปลงชีวิตและทุกสิ่งในโลกนี้ชั่วนิรันดร์ วันนี้พระเจ้าจะทรงเผยให้เราทราบถึงสิทธิอำนาจดังกล่าวครับ บทเรียนวันนี้แบ่งออกเป็น2ส่วน ตามวิธีที่พระเยซูทรงสำแดงสิทธิอำนาจของพระองค์ ได้แก่ ส่วนที่ 1 การเปลี่ยนแปลงชีวิตธรรมชาติ และส่วนที่ 2 การเปลี่ยนแปลงชีวิตนิรันดร์ ข้อความสำคัญคือ สิทธิอำนาจในการเปลี่ยนแปลงของพระเยซูนำชีวิตมาสู่บรรดาผู้ที่เชื่อวางใจ ส่วนที่ 1 การเปลี่ยนแปลงชีวิตธรรมชาติ ซึ่งเริ่มต้นที่เรื่องราวในช่วงแรก คือการแสวงหาสิทธิอำนาจ ในวันที่ 3 มีงานสมรสที่เมืองคานาในแคว้นกาลิลี มารดาของพระเยซูอยู่ที่นั่น และพระเยซูกับสาวกของพระองค์ได้รับเชิญไปงานสมรสด้วย เมื่อเหล้าองุ่นหมด มารดาของพระเยซูทูลพระองค์ว่า เขาไม่มีเหล้าองุ่นเหลือแล้ว เจ้าภาพงานสมรสคงไม่ได้ตระหนักมาก่อนว่า บุคคลที่เขาได้เชิญให้มาเป็นแขกในงานสมรสนั้น ทรงเป็นพระวาทะผู้ทรงเป็นพระเจ้าและทรงสร้างสรรพสิ่ง แม้แต่มารีผู้ที่อาจมีหน้าที่ในงานสมรสหรือเกี่ยวข้องกับงานเลี้ยง ก็คงไม่ได้ตระหนักเช่นเดียวกัน แต่เมื่อเหล้าองุ่นหมด มารีก็แสวงหาความช่วยเหลือจากพระเยซู พระเยซูตรัสว่า หญิงที่รักเอ๋ย ท่านให้เราไปเกี่ยวข้องด้วยทำไม ยังไม่ถึงเวลาของเรา พระเยซูทรงเรียกมารีว่า หญิงที่รักเอ๋ย ซึ่งถึงแม้จะแสดงท่าทีที่เคารพ แต่ก็ฟังดูห่างเหิน ไม่เหมือนคำที่บุตรจะใช้เรียกมารดา จากนั้นพระองค์ก็ทรงถามมารีถึงแรงจูงใจในการแสวงหาความช่วยเหลือจากพระองค์ ด้วยคำถามที่ว่า ท่านให้เราไปเกี่ยวข้องด้วยทำไม พระเยซูตรัสต่อไปอีกว่า ยังไม่ถึงเวลาของพระองค์ ซึ่งเรารู้ว่าเวลาของพระองค์คือเวลาแห่งไม้กางเขน อันเป็นการสำเร็จครบถ้วนแห่งพันธกิจของพระองค์ในเรื่องความรอด คำตรัสเรื่องเวลาของพระองค์คงกระตุ้นให้มารีถามตนเองในใจว่า แรงจูงใจของนางในการขอเหล้าองุ่นนั้น สอดคล้องกับแรงจูงใจของพระองค์ในการกระทำตามแผนการของพระบิดาหรือไม่ มารดาของพระองค์บอกพวกคนรับใช้ว่า จงทำทุกอย่างตามที่ท่านสั่ง มารีแสวงหาพระเยซู เพราะนางเผชิญกับปัญหาที่ไม่อาจแก้ได้ และนางก็ยอมจำนนต่อสิทธิอำนาจของพระองค์อย่างสิ้นเชิง ถึงแม้นางจะยังไม่เข้าใจก็ตาม นี่คือลักษณะของชีวิตที่ได้บังเกิดใหม่แล้ว ซึ่งยอมรับว่าพระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และยอมจำนนต่อสิทธิอำนาจของพระองค์ การบังเกิดใหม่เป็นส่วนหนึ่งของประสบการณ์ความรอด การบังเกิดใหม่เป็นการตื่นขึ้นมาอีก หรือกลับมีชีวิตขึ้นมาอีกของชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณ ซึ่งก่อนหน้านี้ได้ตายต่อพระเจ้าเพราะบาป การบังเกิดใหม่เป็นการได้รับ DNA ใหม่ฝ่ายจิตวิญญาณ ซึ่งทำให้ชีวิตของเราถูกสร้างขึ้นมาใหม่ทั้งหมด ก่อนการบังเกิดใหม่ ผู้ที่ตายแล้วฝ่ายจิตวิญญาณจะไม่แสวงหาหรือยอมจำนนต่อพระเยซู ซึ่งแท้จริงแล้วพวกเขาไม่สามารถทำเช่นนั้นได้เลย แต่ผู้ที่ชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณได้บังเกิดใหม่แล้ว จะมีสายตาฝ่ายจิตวิญญาณในการแสวงหาและยอมจำนนต่อพระเยซู ผู้ทรงมีสิทธิอำนาจในการเปลี่ยนแปลงชีวิต เรื่องราวในช่วงที่ 2 คือ การเชื่อฟังสิทธิอำนาจ ที่นั่นมีโอ่งหินอยู่ 6 ใบ เป็นชนิดที่ใช้ในพิธีชำระของชาวยิว แต่ละใบจุน้ำได้ประมาณ 75-115 ลิตร พระเยซูตรัสสั่งพวกคนรับใช้ว่า จงตักน้ำใส่โอ่งให้เต็ม เขาจึงตักน้ำใส่จนเต็มเสมอปากโอ่ง แล้วพระองค์ตรัสสั่งพวกเขาว่า จงตักส่งให้เจ้าภาพเถิด พวกเขาก็ทำตาม ในเบื้องต้น ผู้คนรับใช้อาจทำตามคำสั่งของพระเยซูเพียงเพราะมารีได้สั่งไว้ และพวกเขาก็อาจสงสัยในใจเกี่ยวกับคำสั่งนั้น แต่พวกเขาก็ยังคงเชื่อฟัง แล้วการเชื่อฟังของพวกเขาก็นำพาให้เกิดการอัศจรรย์ขึ้นมา ประเด็นนี้แสดงให้เห็นว่าฤทธิอำนาจของพระเยซูในการเปลี่ยนแปลงไม่ได้ขึ้นอยู่กับมนุษย์ พระองค์ทรงมีฤทธานุภาพสูงสุด และมีสิทธิอำนาจอย่างครบถ้วนตลอดเวลา ไม่ว่าผู้คนจะเชื่อวางใจในพระองค์หรือไม่ก็ตาม นอกจากนี้การเชื่อฟังของพวกคนรับใช้ยังทำให้พวกเขาต้องทำงานหนักในการตักน้ำใส่โอ่ง และต้องเผชิญกับความเสี่ยงในการตักน้ำนั้นส่งให้เจ้าภาพ ซึ่งคาดหวังว่าจะได้ดื่มเหล้าองุ่น แต่พวกเขาก็ยังคงเชื่อฟัง ประเด็นนี้แสดงให้เห็นว่าการเชื่อฟังพระเยซูจะนำเราไปสู่การเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราให้ได้พบประสบการณ์ที่เหนือธรรมชาติ การยอมจำนนต่อพระเยซูนำไปสู่ชีวิตแท้ หลังจากที่เจ้าภาพได้ชิมน้ำซึ่งกลายเป็นเหล้าองุ่นแล้ว เขาก็กล่าวกับเจ้าบ่าวว่า ใครๆก็เอาเหล้าองุ่นชั้นดีมาให้ดื่มก่อน พอแขกเรือดื่มกันมากแล้ว จึงค่อยเอาเหล้าองุ่นราคาถูกกว่ามาให้ แต่ท่านเก็บเหล้าองุ่นที่ดีที่สุดไว้จนถึงบัดนี้ ไม่มีสิ่งใดยากเกินกว่าที่พระเยซูจะทรงกระทำได้ และทุกสิ่งที่พระองค์ทรงกระทำจะดีเลิศกว่าสิ่งอื่นใดเสมอ เรื่องราวในช่วงที่ 3 คือ การมีประสบการณ์กับสิทธิอำนาจ ซึ่งทำให้เหล่าสาวกมีความเชื่อในพระองค์ พระเยซูทรงกระทำสิ่งนี้ ซึ่งเป็นหมายสำคัญครั้งแรกของพระองค์ที่หมู่บ้านคานาในแคว้นกาลิลี ด้วยเหตุนี้พระองค์จึงได้ทรงสำแดงพระเกียรติสิริของพระองค์ และเหล่าสาวกของพระองค์ก็มีความเชื่อในพระองค์ DNA ใหม่ฝ่ายจิตวิญญาณทำให้ผู้คนสามารถมีประสบการณ์กับพระเยซูในฐานะองค์พระผู้เป็นเจ้า และทำให้พวกเขาสามารถมีความเชื่อในพระองค์ได้ น้ำในโอ่งถูกเปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งใหม่อย่างสิ้นเชิง โดยฤทธิ์อำนาจของพระเยซูฉันใด ชีวิตของผู้เชื่อก็จะถูกเปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งใหม่อย่างสิ้นเชิง โดยฤทธิ์อำนาจของพระเยซูฉันนั้น หลักการที่ 1 พระเยซูทรงมีสิทธิอำนาจในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของผู้เชื่อจากภายในสู่ภายนอก เรารู้ว่าฤทธิเดชของพระเยซูเปลี่ยนผู้เชื่อให้เป็นคนใหม่ ชีวิตเราจะเปลี่ยนแปลงจากภายในสู่ภายนอก สิทธิอำนาจของพระเยซูจะเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของเราในแต่ละวันด้วยวิธีอันน่าทึ่ง พระองค์ทรงปรารถนาที่จะแสดงให้เราเห็นตรงนี้และตอนนี้ว่าชีวิตใหม่ในพระองค์เป็นเช่นไร สิทธิอำนาจของพระเยซูจะเปลี่ยนแปลงวิธีที่เรามองพระองค์ มองผู้อื่นและมองโลกนี้ พร้อมทั้งเปลี่ยนแปลงวิธีที่เราปฏิบัติในสถานการณ์ปกติในชีวิตของเราด้วย คุณเชื่อจริงๆหรือไม่ว่าพระเยซูทรงมีสิทธิอำนาจในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของผู้เชื่อจากภายในสู่ภายนอก ความจริงนี้หนุนใจให้คุณถ่อมใจและยอมให้พระองค์เปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณอย่างไรครับ ส่วนที่ 2 การเปลี่ยนแปลงชีวิตนิรันดร์ ซึ่งเริ่มต้นที่เรื่องราวในช่วงแรก คือการนำมาซึ่งสิทธิอำนาจ เมื่อใกล้ถึงเทศกาลปัสกาของชาวยิว พระเยซูเสด็จไปยังกรุงเยรูซาเล็ม เทศกาลปัสกาเป็น1ใน3ของเทศกาลที่ชาวยิวต้องเดินทางไปยังกรุงเยรูซาเล็ม พระเยซูผู้ทรงมีสิทธิอำนาจสูงสุดทรงเลือกที่จะเชื่อฟังสิทธิอำนาจของพันธสัญญาเดิมเช่นเดียวกับชาวยิวคนอื่นๆ ในลานพระวิหาร พระองค์ทรงพบคนขายวัว แกะและนกพิราบ และมีบางคนนั่งอยู่ที่โต๊ะรับแลกเงิน พระองค์จึงทรงใช้เชือกทำเป็นแส้ แล้วทรงไล่พวกเขาทั้งหมด รวมทั้งแกะและวัวออกจากบริเวณพระวิหาร พระองค์ทรงเทเหรียญและคว่ำโต๊ะของคนรับแลกเงิน พระเยซูทรงสำแดงสิทธิอำนาจในฐานะองค์พระผู้เป็นเจ้าแห่งพระวิหาร พระองค์ทรงชำระลานพระวิหาร ซึ่งเป็นบริเวณที่คนต่างชาติได้รับเชิญให้มานมัสการพระเจ้าของอิสราเอล พระเยซูทรงนำการเปลี่ยนแปลงมาสู่การนมัสการที่เป็นระบบชั่วคราว และนำผู้คนไปสู่ความสัมพันธ์กับพระเจ้าชั่วนิรันดร์ พระเยซูทรงขัดขวางการกระทำของพวกเขา ไม่ใช่เพราะพระองค์ทรงต้องการทำลายพวกเขา แต่พระองค์ทรงต้องการให้โอกาสแก่มโนธรรมของพวกเขาได้ทำงาน ซึ่งบางครั้งพระองค์ก็ทรงกระทำเช่นเดียวกันนี้ในชีวิตของเรา พระองค์ทรงขัดขวางบางอย่าง เพื่อให้เราฉุกคิด แสวงหาหนทางใหม่ และติดตามพระองค์ไปในหนทางใหม่ ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เพื่อทำร้ายเรา แต่เพื่อประทานชีวิตใหม่แก่เรา พระเยซูผู้ทรงสร้างจักรวาลได้เสด็จมาเพื่อแก้ไขสิ่งผิด และพระองค์ก็ทรงเข้ามาสู่ชีวิตของเราเพื่อชำระและช่วยเราจากค่าจ้างของบาปด้วยพระโลหิตและฤทธิอำนาจของพระองค์ที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของเรา การตอบสนองที่เหมาะสมของเรา คือ การยอมรับ การสารภาพบาป และการขอบพระคุณ เหล่าสาวกนึกถึงคำที่เขียนไว้ว่า ความร้อนใจเพื่อพระนิเวศของพระองค์จะท่วมท้นข้าพระองค์ แน่นอนว่าสิ่งที่พระเยซูทรงกระทำได้สร้างความไม่พอใจให้กับพวกยิว แต่พระเยซูทรงสำแดงสิทธิอำนาจ เพราะความร้อนพระทัยเพื่อพระนิเวศของพระบิดาท่วมท้นพระองค์ พระเยซูไม่ได้ร้อนพระทัยเพื่อตัวอาคารพระวิหารซึ่งจะถูกทำลายในคริสต์ศักราช 70 แต่พระองค์ร้อนพระทัยเพื่อพระนิเวศของพระบิดาซึ่งควรเป็นสถานที่ที่พระเจ้าทรงพบกับผู้คน สิ่งที่พระเยซูทรงกระทำได้สำเร็จตามคำเผยพระวจนะในพระธรรมมาลาคีที่กล่าวว่า แล้วทันใดนั้นองค์พระผู้เป็นเจ้าที่เจ้าแสวงหาจะมายังพระวิหารของพระองค์ ทูตแห่งพันธสัญญาที่เจ้าปรารถนานั้นจะมา เรื่องราวในช่วงที่2คือการสงสัยสิทธิอำนาจ แล้วพวกยิวเรียกร้องกับพระองค์ว่า ท่านมีหมายสำคัญอะไรที่แสดงให้เราเห็นเพื่อพิสูจน์ว่าท่านมีสิทธิอำนาจที่จะทำสิ่งทั้งปวงนี้ พระเยซูตรัสตอบพวกเขาว่า ทำลายวิหารนี้ แล้วเราจะยกขึ้นมาใหม่ใน3 วัน พวกยิวทูลตอบว่าวิหารนี้ต้องใช้เวลาสร้างถึง46 ปีท่านจะยกขึ้นใหม่ใน3 วันหรือ แต่วิหารที่ทรงกล่าวถึงคือพระกายของพระองค์ พวกยิวเริ่มต้นด้วยคำถามที่ไม่ถูกต้องนัก พวกเขาควรถามพระเยซูว่า พระองค์คือพระเมสสิยาหรือไม่ อย่างไรก็ตาม พระเยซูก็ทรงตอบผู้ที่มาท้าทายสิทธิอำนาจของพระองค์ด้วยการท้าทายว่า ทำลายวิหารนี้ แล้วเราจะยกขึ้นมาใหม่ใน3 วัน ในที่สุด พวกเขาก็ทำเช่นนั้น เมื่อพวกเขาทำลายพระวิหารแห่งพระกายของพระองค์ แล้วพระองค์ก็ทรงยกพระวิหารนั้นขึ้นมาใหม่ใน3 วันจริงๆ คำตรัสของพระองค์คงทำให้พวกเขาสงสัย แต่พระองค์ก็ทรงตอบคำถามด้วยพระคุณและความจริง เพราะทรงทราบว่าบางครั้งการเปลี่ยนแปลงชีวิตชั่วนิรันดร์ก็อาจเกิดจากการปล้ำสู้กับสิทธิอำนาจของพระองค์ แทนที่จะสำแดงหมายสำคัญอย่างอัศจรรย์แก่พวกเขา พระองค์กลับทรงเลือกแล้วว่าจะสำแดงหมายสำคัญอะไรและเมื่อไหร่ เพื่อก่อให้เกิดความเชื่อ และทำให้แผนการของพระบิดาในเรื่องความรอดสำเร็จ การคืนพระชนจะเป็นหมายสำคัญสูงสุดแห่งพระเกียรติสิริของพระองค์ เรื่องราวในช่วงที่ 3 คือ การเชื่อวางใจในสิทธิอำนาจ หลังจากที่พระองค์เป็นขึ้นจากตายแล้ว เหล่าสาวกจึงระลึกถึงสิ่งที่พระองค์ได้ตรัสไว้ แล้วพวกเขาจึงเชื่อพระคัมภีร์และถ้อยคำที่พระเยซูตรัส เหล่าสาวกมีความเข้าใจและความเชื่อที่เติบโตขึ้น จนกระทั่งพวกเขาได้พบความจริงว่า พระคัมภีร์ภาคพันธสัญญาเดิมเกี่ยวข้องกับพระเยซูทั้งสิ้น ซึ่งการเติบโตของความเชื่อนี้เองเป็นหลักฐานของการบังเกิดใหม่ แต่พระเยซูไม่ได้ทรงไว้เนื้อเชื่อใจพวกเขา เพราะพระองค์ทรงรู้จักมวลมนุษย์ พระองค์ไม่จำเป็นต้องให้คนมาเป็นพยานเรื่องมนุษย์ เพราะพระองค์ทรงทราบว่าอะไรอยู่ในมนุษย์ พระเยซูทรงทราบทุกสิ่ง พระองค์ไม่จำเป็นต้องให้ใครมายอมรับพระองค์ ส่งเสริมพระองค์ หรือสนับสนุนพระองค์ เพื่อพระองค์จะทรงกระทำสำเร็จตามแผนการของพระเจ้า พระองค์ทรงทราบว่าฝูงชนจะละทิ้งพระองค์ไป เพราะความเชื่อของพวกเขาขึ้นอยู่กับสิ่งที่พวกเขาต้องการให้พระองค์ทรงเป็น พระองค์ทรงทราบว่าใครจะใส่ร้ายพระองค์ในการไต่สวน เพราะพระองค์ไม่ได้ทรงสำแดงสิทธิอำนาจแห่งการเปลี่ยนแปลงในหนทางที่พวกเขาต้องการให้พระองค์ทรงกระทำ พระองค์ทรงทราบว่าใครจะเรียกร้องให้ตรึงพระองค์บนไม้กางเขน เพราะพระองค์ไม่ทรงยอมทำตามแผนการปฏิรูปทางการเมืองของพวกเขา บางทีคุณอาจผิดหวังที่พระเยซูไม่ทรงตอบสนองต่อความคาดหวังของคุณ พระองค์ทรงทราบดีว่าคุณคิดอย่างไร และพระองค์ก็ทรงพร้อมที่จะตอบคำถามของคุณเกี่ยวกับสิทธิอำนาจของพระองค์ พระองค์จะไม่ทรงล้มเลิกความตั้งพระทัยอย่างแน่นอน หลักการที่ 2 พระเยซูทรงมีสิทธิอำนาจในการเปลี่ยนแปลงการเข้าถึงพระเจ้าของผู้เชื่อชั่วนิรันดร์ เรารู้ว่าฤทธิเดชของพระเยซูเปลี่ยนผู้เชื่อชั่วนิจนิรันดร์ ชีวิตเรานั้นจะมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับพระเจ้า พันธกิจของพระเยซูคือการเปลี่ยนแปลงการแยกจากพระเจ้าชั่วนิรันดร์ไปสู่ความชื่นชมยินดีในการสถิตด้วยของพระเจ้าชั่วนิรันดร์ พระเยซูทรงทำพระราชกิจอย่างต่อเนื่องเพื่อช่วยให้เราเข้าใจความยิ่งใหญ่ของความหวังนิรันดร์ที่ชีวิตใหม่นำมาให้เรา สิทธิอำนาจของพระองค์จะเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เราให้คุณค่า สิ่งที่เราปรารถนา และวิธีที่เราร่วมกับพระองค์ในการเชื่อมความสัมพันธ์กับผู้อื่น การยอมจำนนต่อสิทธิอำนาจของพระเยซูนำมาซึ่งการเข้าถึงพระเจ้าชั่วนิรันดร์ ความจริงนี้หนุนใจให้คุณสามารถรับมือกับการเปลี่ยนแปลงต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณได้อย่างไร คุณเชื่อจริงๆหรือไม่ว่าพระเยซูทรงมีสิทธิอำนาจในการเปลี่ยนแปลงการเข้าถึงพระเจ้าของผู้เชื่อชั่วนิรันดร์ ความจริงนี้หนุนใจให้คุณมุ่งมั่นที่จะแสวงหาพระเจ้ามากเพียงไรครับ พระเยซูทรงทำหมายสำคัญแรกในงานแต่งงาน ทรงชำระพระวิหาร พร้อมทั้งประทานคำทำนาย ข้อความสำคัญคือ สิทธิอำนาจในการเปลี่ยนแปลงของพระเยซูนำชีวิตมาสู่บรรดาผู้ที่เชื่อวางใจ ขอเชิญสงบใจและอธิษฐานร่วมกันครับ ข้าแต่พระเจ้าองค์เจ้าชีวิต ขอบคุณพระองค์สำหรับการสำแดงเกี่ยวกับสิทธิอำนาจในการเปลี่ยนแปลงของพระเยซู ซึ่งนำชีวิตมาสู่ข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอพระองค์ทรงเปลี่ยนแปลงชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายให้งดงามเหมือนพระเยซูมากขึ้นเรื่อยๆ ข้าพระองค์ทั้งหลายขอยอมจำนนต่อสิทธิอำนาจของพระเยซูทั้งชีวิตจิตใจ กราบทูลทุกสิ่งในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอสันติสุขของพระเจ้าดำรงอยู่กับพี่น้องทุกท่านครับ สวัสดีครับ